สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ประจำวันนี้กันนะครับ สำหรับ เรามาดูกันที่พื้นที่แรกเลยนะครับ พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หรือว่าภาคอีสานนะครับ ภาพรวมวันนี้นะครับ ภาคอีสานภาคอีสานเนี่ยสถานการณ์ฝุ่นละอองเนี่ยขยับสูงขึ้นนะครับในหลาย ๆ พื้นที่ครับ ตอนนี้ภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่เกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับ อยู่ในระดับสีส้มนะครับ เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพครับ มีเพียงแค่บางจังหวัดเท่านั้นนะครับ ที่ตอนนี้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่ครับ ขยับไปดูกันที่พื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือกันบ้างนะครับ พื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับ ตอนนี้เนี่ยยิ่งต้องจับตาเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเนี่ยภาพรวมภาคเหนือตอนบนเนี่ยถือว่าเกินมาตรฐานนะครับในเกือบทุกจังหวัดเลยนะครับ แต่ว่าภาคเหนือตอนล่างเนี่ยสถานการณ์เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานในหลาย ๆ จังหวัดครับ แล้วก็วันนี้นะครับภาคเหนือตอนบนเนี่ยจังหวัดที่อาจจะต้องจับตาเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับ ก็คือจังหวัดที่ประชิดชายแดนเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่ง ที่จังหวัดน่านนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็ที่แม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเชียงรายกับแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นสีแดงแล้วนะครับ มีผลกระทบต่อสุขภาพครับ สำหรับพื้นที่ภาคอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ภาคตะวันออกและก็ภาคใต้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่ทุกจังหวัดครับ สำหรับข้อมูลจุดความร้อนจากจิสด้าวันนี้นะครับ ประเทศไทยนะครับ จำนวนจุดความร้อนเนี่ยขยับกลับมาสูงขึ้นอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับพบจุดความร้อนกว่า หนึ่งพัน จุดนะครับ ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งพันสามร้อย จุดครับ แล้วก็สัดส่วนนะครับหลักๆเนี่ยก็ยังคงพบในพื้นที่ป่าเป็นหลัก แล้วก็พื้นที่ที่พบนะครับ ส่วนใหญ่ก็คืออยู่บริเวณพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศไทยครับ สำหรับข้อมูลสถานการณ์คาดการณ์ล่วงหน้า เจ็ด วันนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับสถานการณ์ในสัปดาห์หน้าเนี่ยมีแนวโน้มที่จะดีนะครับอย่างต่อเนื่องครับ แต่ว่าสำหรับพื้นที่ภาคอีสานนะครับอาจจะมีการขยับสูงขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสถานการณ์ก็มีแนวโน้มที่จะอยู่ที่จะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับผมแต่ว่าพื้นที่ที่ยังคงต้องจับตาเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนี่ยก็คือพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือครับ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเนี่ย สถานการณ์เนี่ยยังคงต้องจับตาเฝ้าระวังนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้าเลยนะครับ เพราะว่า เนื่องจากสภาพอุตุนิยมวิทยานะครับที่ไม่ได้เอื้อต่อการระบายของฝุ่นละอองนะครับ ประกอบกับตอนนี้นะครับลมนะครับได้เปลี่ยนทิศนะครับ พัดจากทิศตะวันตกนะครับ จาก ทิศตะวันตกเข้ามาถึงทางพื้นที่ทางตอนเหนือนะครับของประเทศไทยครับ เพราะฉะนั้นนะครับช่วงสัปดาห์หน้านะครับ จึงต้องมาจับตาเฝ้าระวังสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือครับ ทั้งนี้นะครับในช่วงนี้ทุกท่านก่อนออกจากบ้านหรือว่าออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ ก็สามารถตรวจเช็คค่าฝุ่นละอองได้นะครับ ผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ Thai นะครับ แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองได้ผ่านแฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ หรือว่าแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ